สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้า K-SWISS นะครับ ตอนนี้นะ ได้มาจากเซ็นทรัล K-SWISS จะเป็นทรงคล้ายๆแบบรองเท้าเทนนิสครับ แต่ว่าใช้เดินปกติแบบเที่ยวเล่นหรือว่าใช้ทำงานได้นะครับ โอเค เริ่มเลย ตัวนี้นะครับ เนื้อสัมผัสจะเป็นแบบกึ่งกึ่งหนังนะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่หนัง พื้นก็จะเป็นแบบลักษณะแข็งมากตรงนี้ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบยางแบบกันลื่นอ่ะคล้ายๆแบบเหนียวมากอ่ะนี่ครับ มันจะเหนียวมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้ครับ มันก็จะมีเขียนว่าเบอร์อะไรนะครับ ตัวนี้ไซส์อะไรเบอร์อะไร ที่ผมใช้จะเป็นเบอร์ยุโรปจะเป็น 43 นะครับ ขนาดประมาณนี้ Made in China นะครับ ตัวนี้ K-SWISS ด้านข้างก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้ เป็นหนังสวยๆ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างนุ่มนะครับ ส่วนพื้นเนี่ยคือจุดเด่นของเขาเลยมันจะเป็นพื้นตัวนี้นะครับโอ้ตัวนี้ก็คือเป็นเนื้อที่ค่อนข้างเบาแล้วก็นุ่มสบายมากนะครับ ตัวนี้ที่มันเป็นพื้นตัวนี้นะ โอเคเนี่ยจะนุ่มมากๆครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูครับเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ค่อนข้างนุ่มแล้วก็ซอฟต์กับเท้าของเรานะครับ นี่เลย โดยรวมดีไซน์ก็สวยงามครับ ใส่ได้หลากหลายนะรองเท้าแบบนี้นะครับ ค่อนข้างนุ่มมากๆ ดีไซน์ทรงก็สวยครับนี่เลย นี่จะเป็นนี่ครับนี่มองจากด้านหน้านะจะเป็นแบบนี้ ใช้ดีครับ เพราะว่าพื้นมันนุ่มมากลองจับกดนี่คือแบบแน่นเลยครับ นี่เลยพื้นจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ โอเค จบการรีวิวครับ